ค่ะ ดิฉันเพชรดาสอนชัยไพศาล มัคคุเทศก์ภาษาเยอรมัน ขณะนี้ดิฉันได้นำพาทุกท่านเข้ามายังสถานปฏิบัติธรรม เสถียรธรรมสถาน เขตบางเขน กรุงเทพมหานครค่ะ
เสถียรธรรมสถานคือชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีความหมายว่าสถานที่ที่มีธรรมอันมั่นคง ที่นี่เป็นชุมชนที่จัดสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนสามารถพัฒนาศักยภาพภายในตนค่ะ พร้อมพัฒนาสังคมที่เริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ ก่อตั้งขึ้นบนพื้นที่ 14 ไร่ในปีพ.ศ. 2530 โดยแม่ชีสันสนีเสถียรสุดค่ะ
ที่นี่งดงามค่ะ อาบป่า อาบใจ ผ่อนคลายจิตกายใจ ภาวนาที่นี่ด้วยรักค่ะ
เป็นสถานที่ที่ดำเนินกิจกรรมเพื่อพระธรรมค่ะ ส่งเสริมการศึกษาและเผยแพร่พระธรรม ได้เริ่มต้นพัฒนางานคุณภาพชีวิตของชุมชนโดยเฉพาะเด็กสตรีและนักบวช เป็นสถานที่ที่สร้างสมดุลชีวิตทั้งฐานใจและกายค่ะ เพียงแค่เดินเข้ามาสัมผัสก็เย็นกายเย็นใจ
ฐานกายย่ำเท้าบนผืนทรายต่อด้วยอบตัวในอุโมงค์เกลือหิมาลัย หลังจากนั้นแช่เท้าที่ธารน้ำเกลือหิมาลัย ขับพิษฐานกาย สร้างสมดุลฐานกายได้เป็นอย่างดีค่ะ
สุขทั้งกายสบายทั้งใจในสถานธรรมที่เสถียรธรรมสถานค่ะ เปิดให้ผู้สนใจเข้าฝึกปฏิบัติธรรมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนักขัตฤกษ์และวันสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะ เปิดทุกวันเวลา 7.30 ถึง 17.00 น.ค่ะ
เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้ามาพักจิตกายใจได้ที่เสถียรธรรมสถาน เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ขอบคุณค่ะ